อันเล่าปี่นายข้าพเจ้าเป็นถึงเพียงนี้หรือจะไม่มีความอายซึ่งจะอ่อนน้อมต่อโจโฉนั้นหามิได้แล้วผิดก็จะสู้ตายให้ปรากฏไว้ คือประโยคสุดท้ายที่ขงเบ้งให้เป็นวาทะสกิดใจซุนกวนให้มีมานะในการต่อต้านโจโฉ เหตุการณ์หลังจากนั้นจึงเป็นสุดยอดยุทธนาวีที่ประกอบขึ้นด้วยกลเม็ดเด็ดพรายอันตราตรึงใจให้กับเราท่านทั้งหลายแล้วในหน้าประวัติศาสตร์จริงยุทธนาวีผาแดงมีความเหมือนหรือแตกต่างอย่างไรกับนิยายสามก๊กกันแน่ ความตามนิยายหลังจากที่เล่าปี่แตกหนีโจโฉมาก็ได้เดินทางมาอาศัยอยู่กับเล่ากีที่เมืองกังแฮแล้วให้กวนอูไปรักษาเมืองแฮเขาเอาไว้ ขณะที่โจโฉไล่ตามมาพบทัพกวนอูก็สำคัญว่าเป็นกลขงเบ้งจึงถอยทัพกลับไปแล้วเตรียมการเข้าตีเมืองกังเหลงต่อโดยคิดว่าหากปล่อยเล่าปี่ให้รอดไปได้แล้วจะเข้ากับซุนกวนกลับมาเป็นหนามยอกอกอีกครั้งหนึ่ง โจโฉจึงส่งหนังสือถึงซุนกวนเพื่อให้ออกมาเที่ยวป่าเจรจากันและให้จับเล่าปี่ให้ได้จะยินดีแบ่งเกงจิ๋วให้กึ่งหนึ่งแล้วจะสาบานเป็นพี่น้องกันขณะเดียวกันก็ให้จัดทัพเรือให้มีข่าวกระพือออกไปว่ามีกำลังพลนับล้านและเรือเต็มท้องมหาสมุทร ฝ่ายกังตั๋งเมื่อซุนกวนทราบข่าวว่าโจโฉยึดเกงจิ๋วแล้วก็เกิดความเกรงกลัวโลซกจึงเสนอว่าจะขึ้นไปคุยกับเล่าปี่เพื่อจับมือกันปราบโจโฉเมื่อได้ไปถึงก็ได้สนทนากับขงเบ้งโดยขงเบ้งว่าจะขอเพียงเรือลำหนึ่งกับลิ้นสามนิ้วนี้ไปพูดกับซุนกวน เมื่อโลซกมาถึงก็พอดีกับการมาถึงของจดหมายผูกมิตรที่แฝงนัยยะข่มขู่ของโจโฉที่ซุนกวนส่งให้ โลซกก็ยังยืนยันว่าห้ามยอมเด็ดขาดในขณะที่เตียวเจียวขุนนางผู้ใหญ่และฝ่ายพลเรือนทั้งหมดล้วนแต่ให้อ่อนน้อมต่อโจโฉสิ้นด้วยเหตุผลที่ว่ากำลังพลโจโฉมีมากกว่าและไม่ต้องการเสียเลือดเสียเนื้อหลีกเลี่ยงบ้านเมืองเสียหายซุนกวนวิตกหนักโลซกจึงกระซิบว่าอย่าไปฟังคำพูดขุนนางพวกนั้นเพราะหากท่านอ่อนน้อมต่อโจโฉขุนนางพวกนั้นก็ยังสามารถที่จะรักษาทรัพย์สมบัติครอบครัวไว้เช่นเดิมแต่หากซุนกวนยอมอ่อนน้อมแล้วอย่างดีท่านก็จะเหลือเพียงทหารติดตามสี่นายและม้าทรงตัวเดียวเท่านั้น พร้อมกันนั้นโลซกก็ได้บอกว่าได้นำอาจารย์ฮกหลงขงเบ้งมาด้วยซุนกวนได้ยินดังนั้นก็ดีใจนักนัดให้ขงเบ้งเข้าพบในเวลารุ่งขึ้น รุ่งขึ้นเช้าขงเบ้งเข้าพบแต่ก่อนเข้าพบก็ได้ปะทะคารมกับเหล่าขุนนางอย่างดุเดือดจนอุยกายแม่ทัพเฒ่ามาพบเข้าจึงพาขงเบ้งออกมาเป็นบทสนทนาที่น่าศึกษาน่าสนใจเป็นอย่างมาก เมื่อเข้าพบซุนกวนขงเบ้งเห็นลักษณะซุนกวนเป็นคนดื้อดึงจึงใช้วาทะยุให้โกรธจนกระทั่งโลซกช่วยเกลี้ยกล่อมให้ซุนกวนยอมกลับมาฟังขงเบ้งอีกครั้งก่อนจะตอบตกลงจับมือกับเล่าปี่ต้านโจโฉ หลังจากนั้นขงเบ้งก็จับต้องหว่านล้อมจิวยี่แม่ทัพใหญ่ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการร่วมมือในครั้งนี้โดยได้สะกิดต่อมโกรธจิวยี่โดยการยกเอาคำโคลงชมปราสาทนกยุงทองแดงของโจโฉที่ว่าต้องการนางสองเกี้ยวมาไว้เคียงคู่ชมปราสาทโดยยกทัพมาครั้งนี้เป้าหมายของโจโฉไม่ใช่เพียงเพื่อรวมแผ่นดินหากแต่ต้องการนางทั้งสองเช่นกันโดยขงเบ้งแกล้งทำเป็นไม่รู้ว่านางสองเกี้ยวนั้นคนหนึ่งเป็นภรรยาซุนเซ็กอีกคนหนึ่งเป็นภรรยาจิวยี่ขงเบ้งก็ทำตกใจและขอโทษปลอบโยนจิวยี่ยกใหญ่จิวยี่จึงยืนยันว่าจะร่วมงานด้วยเหตุการณ์หลังจากนั้นจึงเป็นการใช้กลอุบายกลซ้อนกลกันจนจบด้วยความพ่ายแพ้ยับเยินของโจโฉอย่างมีอรรถรสน่าติดตาม แล้วเหตุการณ์ต่างๆในศึกเซ็กเพ็กในหน้าประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่าอย่างไรบ้าง หนึ่ง ปฐมบทแห่งพันธมิตรเล่าซุน ไม่ว่าจะเป็นนิยายสามก๊กหรือซีรีส์ที่ถูกถ่ายทอดออกมาจะเห็นว่าพันธมิตรที่ก่อตัวขึ้นระหว่างเล่าปี่และซุนกวนก่อนศึกผาแดงเป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่ของขงเบ้งในขณะที่โลซกได้รับบทบาทเหมือนตัวตลก ขณะที่จดหมายเหตุสามก๊กบทบันทึกประวัติโลซกบันทึกไว้ว่าหลังจากที่เล่าเปียวเจ้าเมืองเกงติ๋วสิ้นชีพลงโลซกมีความวิตกเพราะเห็นว่าบุตรชายทั้งสองของเล่าเปียวนั้นล้วนแต่ไร้สติปัญญาหากเสียเกงจิ๋วให้กับโจโฉอันตรายจะมาถึงกังตั๋งเป็นแน่และขณะที่เล่าเปียวยังมีชีวิตอยู่นั้นก็ไม่ได้ใช้งานเล่าปี่เพราะยังริษยาเล่าปี่อยู่โลซกจึงเข้าทูลต่อซุนกวนว่าจะขอเดินทางไปเจรจาร่วมทัพพันธมิตรกับเล่าปี่และจะได้พาเล่าปี่กลับมาพบซุนกวน โดยเผยซงจือได้ระบุว่าโลซกเป็นต้นคิดในการสานมิตรภาพในครั้งนี้แต่บันทึกฝ่ายจกก๊กระบุว่าขงเบ้งได้เดินทางไปเกลี้ยกล่อมซุนกวนเพื่อเป็นพันธมิตรซุนกวนมีความยินดีมาก เมื่อบันทึกของแต่ละฝ่ายเอนเอียงไปทางฝ่ายตนเช่นนี้การตีความจึงเป็นไปได้ว่าจะเป็นขงเบ้งเสียมากกว่าเพราะเมื่อพิจารณาย้อนกลับไปยังยุทธศาสตร์หลงจงของขงเบ้งที่ได้ให้ไว้กับเล่าปี่ที่กระท่อมน้อยตำบลหลงจงซึ่งเล่าปี่เดินทางไปเชิญขงเบ้งเข้าทำงานที่ว่าให้ยึดที่มั่นภาคกลางเสฉวนผูกพันธมิตรซุนกวนโจมตีภาคเหนือซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ที่จับต้องได้เป็นขั้นเป็นตอนขณะที่ยุทธศาสตร์ของโลซกซึ่งให้ไว้กับซุนกวนคือการยึดเกงจิ๋วและดินแดนย่านแม่น้ำแยงซีแล้วตั้งตัวเป็นใหญ่ เพราะเวลานั้นโลซกยังไม่รู้ว่าจะมีขั้วอำนาจที่สามอย่างเล่าปี่โผล่ขึ้นมาแม้ทั้งสองจะมองการได้ไกลเหมือนกันแต่ยุทธศาสตร์ของขงเบ้งดูจะสอดคล้องกับการผูกมิตรครั้งนี้มากกว่าแต่อย่างไรก็ตามพันธมิตรที่เกิดขึ้นครั้งนี้ก็ควรเป็นผลงานของโลซกอยู่ไม่น้อยเพราะแม้แต่ในนิยายเองหากพิจารณาดูให้ดีก็จะเห็นว่าโลซกผู้นี้ทุ่มเทมากทั้งพูดปูทางขับเน้นความคิดของขงเบ้งได้อย่างสอดคล้องแม้ทำตัวเหมือนตัวตลกไม่รู้ทันแต่แฝงไปด้วยนัยยะอย่างเต็มเปี่ยม สอง ขงเบ้งดีเบตขุนนางกังตั๋งจริงหรือ บทโต้คารมระหว่างขงเบ้งกับขุนนางกังตั๋งเป็นบทสนทนาที่ถึงพริกถึงขิงทั้งคำกล่าวหาและการตอบโต้จนผู้อ่านเกิดความสงสัยและเป็นห่วงในสวัสดิภาพของขงเบ้งเพราะขณะนั้นเล่าปี่และขงเบ้งไม่มีต้นทุนใดเลยที่จะมาต่อรองมากนักแล้วควรหรือที่จะไปด้วยท่าทีที่แข็งกร้าวเช่นนั้นแต่ในทางประวัติศาสตร์แล้วมิได้มีบันทึกเหตุการณ์โต้คารมกับเหล่าขุนนางกังตั๋งไว้เลยมีเพียงการเข้าพบเพื่อเจรจากับซุนกวนและเตียวเจียวยังได้เชิญให้ขงเบ้งมาทำงานด้วยแต่ขงเบ้งตอบปฏิเสธไปด้วยความสุภาพ สาม ประเด็นนางสองเกี้ยวจากโคลงชมปราสาท ในนิยายขงเบ้งได้ตีความโคลงชมปราสาทนกยูงทองแดงที่โจโฉสร้างไว้ที่นครเย่ว่าจะเอานางสองเกี้ยวมากอดไว้เคียงข้างซึ่งถ้าพิจารณาดูแล้วขงเบ้งได้ใช้ไหวพริบในการเล่นคำคือชื่อของนางไต้เกี้ยวหรือต้าเฉียวภรรยาของซุนเซ็กและนางเสี่ยวเกี้ยวหรือเสี่ยวเฉียวภรรยาของจิวยี่รวมกันแล้วเป็นสองเกี้ยวคือเอ้อเฉียวแต่คำว่าเฉียวนั้นเป็นคำพ้องเสียงที่แปลว่าสะพานซึ่งปราสาทนกยูงก็มีสะพานทอดอยู่จริงและในหน้าประวัติศาสตร์ปราสาทนกยูงทองแดงสร้างเสร็จหลังจากที่ศึกผาแดงจบลงไปแล้วดังนั้นกลอนชมปราสาทของโจสิทธิ์ก็น่าจะเกิดหลังศึกผาแดงนั่นเอง สี่ กำลังพลหนึ่งล้านทหารโจโฉ โจโฉส่งจดหมายถึงซุนกวนพร้อมกับการกระจายข่าวว่ากำลังพลของตนมีเป็นล้านสร้างความหวาดกลัวให้กับทั้งซุนกวนชาวเมืองและขุนนางฝ่ายพลเรือนของกังตั๋งเป็นอย่างมาก แต่แท้จริงแล้วแม้บันทึกฝ่ายวุยก๊กเองหรือบันทึกประวัติจิวยี่เองก็มีเพียงบอกว่าโจโฉนำกำลังพลลงใต้มามากกว่าแสนและยังได้บันทึกจุดอ่อนของโจโฉที่จิวยี่วิเคราะห์ไว้ว่า หนึ่ง แม้นโจโฉจะได้ดินแดนทางภาคเหนือและภาคกลางไว้แล้วแต่ก็ต้องระแวงศึกม้าเฉียวและหันซุยทางตะวันตกเฉียงเหนืออยู่ สอง ทหารของโจโฉไม่มีความชำนาญในการรบทางน้ำ สาม ขณะนี้เป็นฤดูหนาวทั้งทหารก็เหนื่อยล้าจากการเดินทางเป็นระยะเวลาอันยาวนาน สี่ ทัพโจโฉยังไม่รู้จักโรคระบาดประจำถิ่นทางภาคใต้ ด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้จึงทำให้ซุนกวนมีความเชื่อมั่นว่ากำลังพลเพียง สามหมื่น จะป้องกันเมืองไว้ได้ ห้า ฝ่ายบุญให้ยอมฝ่ายบูให้รบ ในสถานการณ์ที่โจโฉสามารถกำจัดอ้วนสุดอ้วนเซี่ยวลิโป้และยึดเกงจิ๋วได้อย่างง่ายดายและยังอ้างว่ายกทัพลงมาด้วยคำสั่งของฮ่องเต้ฮั่นแล้วจะยากนักที่จะขัดต่อลิขิตฟ้าขุนนางฝ่ายบุญนำโดยเตียวเจียวไม่ต้องการให้มีการเสียเลือดเสียเนื้อจึงทูลให้ซุนกวนยอมอ่อนน้อมฝ่ายบูนำโดยเทียเภาอุยกายฮันตงกลับไม่ยอมเป็นอันขาดเช่นเดียวกับโลซกซึ่งแม้เป็นฝ่ายบุญก็ไม่ยอมเช่นกัน มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์บทประวัติโลซกกล่าวถึงคำแนะนำของโลซกว่า หากนายท่านยอมสวามิภักดิ์ต่อโจโฉตามคำแนะนำของขุนนางที่ไม่หวังดีเหล่านี้แน่นอนว่าความสุขยังจะอยู่กับขุนนางเหล่านั้นเป็นแน่รวมถึงตัวข้าพเจ้าเองก็ยังสามารถนั่งรถเทียมวัวออกว่าราชการกับโจโฉได้แต่ไม่ใช่กับนายท่านเป็นแน่ขอให้นายท่านตรึกตรองดูให้ดีเถิดส่วนบันทึกฝ่ายวุยก๊กบันทึกคำแนะนำของโจโฉคล้ายกับคำแนะนำของขงเบ้งในนิยายคือใช้จิตวิทยายุให้ซุนกวนโกรธโดยกล่าวว่าทัพโจโฉมีแสนยานุภาพมากกว่าขุนศึกผู้ใดเมื่อใดที่กรีธาทัพเข้าเหยียบแคว้นที่อ่อนแอกว่าก็มีแต่จะได้ชัยชนะใหญ่ท่านไม่ส่งสารไปว่าจะช่วยโจโฉเล่าแล้วก็ส่งครอบครัวของท่านไปเป็นตัวประกันหากไม่ทำเช่นนี้กังตั๋งเราคงตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีเป็นแน่ ซุนกวนโกรธมากถึงขั้นสั่งประหารโลซกแต่โลซกกลับบอกว่า ข้ายังมีแผนการหนึ่งยายท่านจึงไม่ร่วมมือกับเล่าปี่จะด่วนประหารข้าไปย้ายซุนกวนจึงเห็นด้วยและยินยอมพิจารณาการเป็นพันธมิตรกับเล่าปี่ หก ขงเบ้งทำอะไรบ้างในศึกผาแดง ในนิยายสามก๊กขงเบ้งเป็นตัวหลักคู่กับจิวยี่ในการขับเคลื่อนกลยุทธ์ระหว่างศึกไม่ว่าจะเป็นการยืมลูกเกาทันแสนดอกแผนเพลิงพิฆาตหรือพิธีเชิญลมบุรพาแต่ในหน้าประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตามมิได้บันทึกเรื่องราวเหล่านี้ไว้เลยบันทึกเพียงการเดินทางไปเจรจาพันธมิตรของขงเบ้งเท่านั้นส่วนสาเหตุใหญ่ของความพ่ายแพ้ของโจโฉเป็นเพราะเรื่องโรคระบาดมากกว่าประกอบกับทหารโจโฉเริ่มมีการเมาเรือโจโฉจึงจำเป็นต้องใช้โซ่ผูกเรือติดกันทั้งๆที่ก็ระวังเรื่องไฟอยู่แล้วแต่จำเป็นต้องทำเพื่อให้ทหารค่อยๆปรับตัวและการขนส่งระหว่างเรือที่มีอยู่จำนวนมากมหาศาลสามารถทำได้สะดวกขึ้นเมื่อสบโอกาสลมบุรพาพัดโหมเข้าอุยกายขุนพลเฒ่าก็แซงเข้าสวามิภักดิ์ต่อโจโฉเผากองเรือโจโฉวอดวายจนโจโฉต้องถอยทัพขึ้นเหนือฝ่ายจดหมายเหตุฝ่ายวุยก๊กกล่าวไว้ว่าในศึกผาแดงกับเล่าปี่ที่ผ่านมาผลการรบไม่ค่อยดีนักเพราะเกิดโรคระบาดไพร่พลล้มตายเป็นอันมากจึงต้องถอยทัพจากนั้นเล่าปี่จึงเข้ายึดเกงจิ๋วได้บางส่วน จะเห็นได้ว่าผลงานของขงเบ้งในแง่ของประวัติศาสตร์เกิดขึ้นก่อนศึกผาแดงในเรื่องการทูตและหลังศึกผาแดงในเรื่องการเข้ายึดฐานที่มั่นเพื่อเล่าปี่ก็เกิดสภาพสามก๊กอย่างสมบูรณ์แบบในที่สุด เจ็ด ขงเบ้งยืมเกาทันแสนดอกตามจดหมายเหตุกล่าวไว้ว่าเดือนอ้ายคริสต์ศักราชสองร้อยสิบสามโจโฉเข้าโจมตียี่สูซุนกวนต้านโจโฉนานกว่าเดือนเศษไม่แพ้ชนะ มีอยู่วันหนึ่งซุนกวนนำเรือมาสังเกตการโจโฉยิงเกาทันต้านไว้เกาทันถูกเรือซุนกวนเอียงข้างจะจมซุนกวนจึงสั่งให้กลับเรือข้างนั้นก็ถูกเกาทันยิงอีกเกาทันทั้งสองข้างจึงถ่วงน้ำหนักกันซุนกวนก็นำเรือกลับได้นั่นก็หมายความว่าเป็นผลงานจากการแก้ไขสถานการณ์ของซุนกวนไม่มีบันทึกใดบอกว่าขงเบ้งเป็นคนทำและไม่มีบันทึกใดระบุว่าจิวยี่ต้องการสังหารขงเบ้งระหว่างศึก เจ็ด ขงเบ้งเรียกลมบุรพาจุดหักเหแห่งชัยชนะ ในจดหมายเหตุของแต่ละฝ่ายบันทึกการเผาเรือของโจโฉไว้ต่างกันคือฝ่ายโจโฉอ้างว่าโจโฉจำต้องเผาเรือตนเองเพื่อแก้ไขเรื่องโรคระบาดและเพื่อจะถอนทัพส่วนบทบันทึกประวัติจิวยี่และอุยกายกล่าวว่าซุนกวนมอบหมายให้จิวยี่เทียเภาโลซกและขุนพลอื่นอีกหลายคนร่วมกับทัพเล่าปี่ไปตีทัพโจโฉที่ผาแดงขณะที่ทหารโจโฉประสบกับปัญหาโรคระบาดทัพโจโฉแตกพ่ายล่าถอยขึ้นเหนือ ประเด็นนี้เผยซงจือได้แทรกเชิงอรรถว่าศึกผาแดงเป็นเรื่องของโชคชะตาลมฟ้าอากาศที่เหนือการควบคุมของมนุษย์ แม้ไม่มีการบันทึกถึงการทำพิธีของขงเบ้งแต่ในความเป็นจริงแล้วก็อาจจะมีก็เป็นได้เพราะขงเบ้งเองก็เป็นเจ้าพิธีกรรมในลัทธิเต๋าและมีความรู้และคาดการณ์ในลมฟ้าอากาศมาแต่ก่อนอาจจะมีการทำพิธีกรรมเพื่อเรียกขวัญกำลังใจแก่ทหารก็เป็นได้จะเห็นว่ามีอยู่หลายประเด็นที่บันทึกทางประวัติศาสตร์ของแต่ละฝ่ายเอนอิงไปทางฝ่ายตนจึงถือเป็นช่องว่างที่ผู้ประพันธ์สามารถนำมาเสริมแต่งได้อย่างมีอรรถรส นักประวัติศาสตร์ยังตั้งข้อสังเกตอีกว่าในยุทธนาวีผาแดงครั้งนี้คล้ายคลึงกับยุทธนาวีที่เกิดขึ้นในช่วงต้นราชวงศ์หมิงซึ่งหลอก้วนจงผู้แต่งนิยายสามก๊กได้เข้าร่วมกองทัพในฐานะกุนซือฝ่ายจางซื่อเฉิงทำศึกกับจูหยวนจางหลอก้วนจงจึงได้นำบางเรื่องราวที่เกิดขึ้นในศึกครั้งนี้มาประพันธ์ขึ้นอย่างวิจิตรพิสดารไว้ว่างๆจะมาเล่าให้ฟัง